ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง MDZ USEDCAR นะครับ วันนี้ผมมะเพชรยนต์นะครับ ก็ข้ามฝั่งมานะฮะมา ตรงที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 นะครับ นะวันนี้ก็จะพามาชมรถนะครับ เก๋ง 5 ประตู นะครับที่ นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็น่าใช้ราคาผ่อนเบาๆนะครับนะยอดจัดได้เต็มนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ นะฮะ นะครับ ก็รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดในส่วนของตรงนี้นะครับ วันนี้ก็นะครับเป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะเวลาประมาณ 11 โมงนะฮะนะครับ ก็จะพามาชมรถเก๋ง 5 ประตู หรือว่ารถเก๋งแฮชแบ็กนะครับคันแรกเลยนะฮะนี่นะฮะสีเขียวโดดเด่นอย่างนี้เลยนะฮะเป็นตัว Toyota Yaris นะฮะ 1.2 G Plus นะฮะคันนี้เป็นปี 2019 นะครับ ได้เป็นสีเขียวที่จัดงี้เลยเป็นสีเขียว มะนาวนะครับนะคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลย นะครับให้มาก็ออปชั่นบอกได้เลยว่าจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโฉมหน้าใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ได้เป็นโฉม minor change เลยนะฮะคันนี้ก็ให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มีไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับนะที่มาพร้อมกับนะครับโฉมที่ดูแบบว่า สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ ราคาค่าตัวของเขาเป็นยังไงนะครับคันนี้เรามาดูกันนะครับ คันนี้นะฮะราคาค่าตัวของเขา 449,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ไมล์วิ่งเพียง 57,000 กิโลนะครับป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ เกือบ 700,000 นะก็ถือว่าราคา ลงมาประมาณ 300,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับนะฮะคันนี้ก็ให้มาเป็นนะครับล้อแม็กนะครับสี two-tone นะครับ นี่นะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วด้วยนะครับผม นะ ให้ยางเป็นยางดันล็อกนะครับนะเป็นยางปี 2019 มาพร้อมกับตัวรถเลยนะฮะ ในส่วนของกระจก ก็จะได้เป็นสีดำนะครับ เป็นพับปรับไฟฟ้านะครับนะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ เป็นกุญแจ smart keyless เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาให้พร้อมคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะคันนี้จะได้เป็น push start ด้วยนะครับ นี่นะฮะในส่วนของภายในนะครับ บอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับได้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเบาะหนังสีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะพวงมาลัย multifunction นะครับ มีจอ Android มาให้ด้วยขนาด 7 นิ้ว มีกล้องถอยหลัง Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นะบอกได้เลยว่าคันนี้มี Park Sensor มาให้ด้วยนะครับ มีตัว Traction Control VSC กันหลุดโค้งลื่นไถลนะครับ Airbag 7 ใบนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับ บอกได้เลยว่ารายละเอียดตัวรถนะฮะรถเดิมๆนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อชิ้นส่วน ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางบริษัท โตโยต้าได้เลยนะครับนะในส่วนของนี่นะครับกล้องถอยหลัง นะครับ ในส่วนของด้านหลังก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดในส่วนของน็อตนะฮะเดิมๆนะครับคันนี้นะครับตอบโจทย์นะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถปีใหม่ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทนะ แนะนำเลยกับเจ้าตัวยาริสนะครับปี 19 คันนี้ราคา 449,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ มั่นใจว่าเครดิตดีติดต่อเข้ามาเลยนะครับ นะออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมนะคันแรกนะครับ คันต่อมานะครับมาว่าตัว Jazz GK นะฮะสำหรับสายซิ่งวัยรุ่นนะครับ ที่กำลังมองหารถ นะครับ ไว้ใช้นะครับ สวยๆเลยตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวชุดแต่งพิเศษตัวท็อปสุดตัว RS เลยทีเดียวนะครับ นะมาป้ายทะเบียนก็สวยนะคันนี้นะ เป็นรถปี 2019 นะครับ เป็นตัว Jazz 1.5 RS นะครับ ปี 19 ไมล์30,000 กว่าโลนะครับ ได้เป็นสีเทาดำรถมือเดียวด้วย ได้เป็นสีเทาดำนะคันนี้นะครับ นะชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับ เป็น push start นะครับ แถมแม็กขอบ 15 มาด้วยนะครับ เป็นแต่งแนวสกุลนะครับนะฮะ คันนี้ราคาของเขานะครับป้ายแดงก็อยู่ประมาณพอๆนะครับ พอๆกับยาริสเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทางเราขายเพียง 549,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยอดจัดได้เต็มด้วยนะฮะคันนี้นะครับนะลูกค้านะครับ นะฮะลูกค้าได้ 20,000นะครับ ต่อเดือนซื้อคนเดียวได้เลยนะคันนี้นะครับ พออยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะครับ คันนี้นะฮะ ได้เป็นไฟหน้านะครับ LED นะครับตรงนี้จะเป็นไฟหน้า LED มีไฟ Daytime Running Light นะฮะนี่ในส่วนของโลโก้ Honda ก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ นะมีในส่วนของลวดลายนะฮะที่เป็นลาย Kevlar นะครับนะ ได้เป็น push start แล้วก็ในส่วนของนะฮะแม็ก ได้เป็นแม็กนะฮะขอบ 15 ดิสเบรก4ล้อนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าสีดำตัดกับสีดำด้านนะฮะ กุญแจ smart keyless นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะฮะ นะครับคันนี้ภายในจะเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ ภายในของเขาให้มาเป็นเบาะผ้านะครับนะฮะ กระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับออโต้ฝั่งคนขับ ได้เป็น push start cruise control นะครับ นะฮะคันนี้นะครับ สวยๆเลยจอนะครับแอร์ออโต้นะครับมีกล้องถอยหลังอะไรให้พร้อมเหมือนกันนะครับ ราคา 549,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ด้านหลังสวยๆเลย สามารถพับเบาะราบได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ นะสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะคันนี้นะครับ รายละเอียดเดิมๆเหมือนกันนะครับ เป็นตัวเครื่อง iVTEC นะครับ นะครับ ใส่ท่อมาให้นะครับ Diffuser นะฮะเซนเซอร์รอบคันนะครับ ยังไงก็ติดต่อมานะฮะสำหรับ Jazz GK คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะฮะสายวัยรุ่นนะฮะตอบโจทย์เลยนะครับนะคันนี้ คันต่อมานะครับ มาอีกแบรนด์หนึ่งนะคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Mitsubishi นะครับนะ Mitsubishi Attrage เอ้ Mitsubishi Mirage นะครับนะเป็นตัว Hatchback นะฮะตัวเครื่อง 1.2 นะฮะคันนี้ นะครับเป็นรถปี 2019 เหมือนกันนะฮะ 1.2 GLX นะครับตัวท็อปสุดนะครับ นะไมล์อยู่ที่ 37,588 กิโลเท่านั้น ราคาคันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 นะครับนะราคาผ่อนอยู่ 7,000 นะครับ นะเปิดขายอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองได้เป็นสีขาว แพลตินัมนะครับนะได้เป็นสีขาวแพลตินัม นะครับตัวเครื่อง 1.2 นะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแบบว่า 5 ประตูนะครับ ไซส์เล็กนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นอีโก้คาร์นะครับ นะในส่วนของการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับ สวยๆเลยนะครับ เข้าโฉบเฉี่ยวนะครับ ทันสมัยนะครับ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector หรือว่าไฟฮาโลเจนนะครับ มีในส่วนของ กระจังหน้าโฉมด้านหน้าเนี่ยก็คือ คล้ายๆตัว Xpander เลยนะฮะ นี่นะครับ ราคา 359,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 นะครับ นี่นะครับ ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยคุณคันนี้นะครับยังไม่ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ นะภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้ามีจอมาให้พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะครับนี่แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ manual นะครับเกียร์ออโต้นะครับนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวเลยนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเขาให้มาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับไฟเบรก LED มีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องมาให้นะครับ นะครับยังไงติดต่อเข้ามาเลยนะครับกับรถ แฮชแบ็กนะไซส์มินินะครับเครื่อง 1,200 นะราคา 359,000 บาทป้ายแดงอยู่ประมาณ 600,000 นะครับบอกได้เลยคันนี้นะครับราคาหันครึ่งเลยทีเดียวเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดของตัวรถเนี่ยคือเดิมๆนะครับ เดิมๆมากเลยนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือนะฮะคุณลูกค้านะครับผม นะครับยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับนะเบอร์ 084-384-8404 นะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะเบอร์นี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Toyota Yaris นะครับ 1.2 ตัว E นะฮะคันนี้เป็นปี 2013.14 นะครับคันนี้จะได้เป็น เขาเรียกว่า Yaris ตัวปลาดุกนะครับนี่นะครับที่จะเป็นตัว นี่นะครับกระจังหน้าที่เป็นหนวดคล้ายๆหนวดนะครับนะ คันนี้ได้เป็นสีขาวล้อแม็กนะฮะทรงเรลลี่นะครับนะเป็นล้อแม็กสีส้มนะครับเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับยังไม่ได้ตัวท็อปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับนะราคาค่าตัว 310,000 บาทไมล์ 140,000 นะครับ ไมล์ 140,000 นะได้เป็นสีขาวนี้ได้แม็กแล้วด้วยนะครับสวยๆเลยจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวของเขาอยู่ที่แก้มนะครับนะฮะ รายละเอียดในส่วนของตัวรถเดิมๆนะ ได้เป็นกระจกนะครับกระจก เป็น auto alarm แล้วด้วยนะครับนะภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำตัดสีส้มนะครับเดินด้ายด้วยกับด้ายส้มนะครับ นะกระจกปรับไฟฟ้ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยยังไม่ได้แบบ multifunction นะครับในส่วนของ นะครับเกณฑ์ไมล์นะครับสวยเลยนะครับนะวิทยุนะครับได้เป็น CD FM AM USB AUX นะครับยังไม่มีบลูทูธนะคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับแอร์แบบ manual นะครับ คันนี้นะครับ 310,000 บาทนะครับลูกค้า อาชีพพนักงานรายได้ 12,000 ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับซื้อคนเดียวได้เลยนะ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพออยู่ประมาณ 6,000 นะครับ นะพออยู่ประมาณ 6,000 นะครับ ไฟท้ายของเขาโดดเด่นเลยคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นกันนะครับไฟเบรก LED ไฟหรี่ไฟเลี้ยว นะครับไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับเป็นรถแฮชแบ็กที่กว้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้าตัวยาริสคันนี้นะครับ ยังไงนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับนะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ อย่างสำนักสาขา 2 เราตั้งอยู่ที่ริมถนนเสรีไทยเลยนะครับ เลยซอยเสรีไทย 95 มานะครับ จะเห็นเลยนะครับเพชรยนต์นะครับ คันต่อมาสำหรับลูกค้าที่จะได้รถเก๋งซีดานนะครับ ผ่อนเบาๆ ผ่อนราคามอไซค์นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 นะ คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Mitsubishi a t a r 1.2 นะครับ เป็นตัว 1.2 นะครับ ปี 2014 นะครับ ไมล์เพียง 96,000 นะครับ ราคา 219,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 3,000 4,000 นะครับ นะสนใจติดต่อมาได้เลยได้เป็นสีดำแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวเป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้นะฮะ สวยเลยนะครับผมนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดีกว่าเราไปนั่งมอไซค์นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ นะนั่งรถเก๋งนะครับ มีแอร์เย็นๆนะครับ เปิดเพลง ฟังนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับนะก็ก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับนะถ้าสนใจคันไหนที่ผมได้รีวิวมานะฮะก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ผมนะฮะ0843848404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับ นะสามารถติดต่อเข้ามาตลอดเลยนะฮะสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ